สวัสดีค่ะพี่น้องพบกันอีกเช่นเคยนะคะกับ Nommind Channel วันนี้มาแบบว่าหิวจัดหิวโซ หิวมากมากนะคะพี่น้องตำถั่วนะคะตำถั่วปูปลาร้านะคะกินกับ ผักเครื่องเคียงและก็ที่สำคัญนะคะตำถั่วมันต้องคู่กับแคบหมูกรอบๆและก็มีโครงไก่ทอดนะคะพี่น้องโอเคประวัติหลายยายห้างค่ะหิว จวดเลยค่ะพี่น้อง จวดเลยค่ะ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ Nommind นะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน่นอนน้องใหม่หัดทำนะหัดหัดทำ YouTube เนาะพี่น้องเนาะเอาคำนี้สำหรับคนที่กดติดตามนะคะ อือหือ แซ่บโอ้ย Nommind สไตล์นะคะคือเก่าเหรอคะ อืม ยอดผักบุ้งหน้า ผักบุ้งหน้า โครงไก่ทอดนะคะ เนื่องด้วยนมมาเป็นคนชอบแทะ <laughs> มักแหนมักแทะนะคะเนื้อมันหนีบ่มักมักโครงไก่ แซ่บหลายพี่น้อง มันนี่ส่วนหน้าผากนะคะ <laughs> ลูกอีสานโดยแท้ ต้องคุยข้าวเหนียวเป็น อือหือ เผ็ด สั่นไปใช่ปะ กรอบดีครับ แคบหมูกรอบดีครับ ตำบักทั่ว ตำแตงตำบักหุ่ง ต้องซีดซาดนะพี่น้อง หืม จับ บ่บอกยังคลิปนี้ บ่จมให้ผู้ใด อืม เข้ากันเป็นยังพี่น้องเอ้ย แคบหมูกรอบๆ ตำบักทั่ว รสจัดจัด โอ้พี่น้อง เขาท่าปลาเรือ ทำยังไง อือ อืม จักสิกินอย่างไรแน่ไร โมโหหิว สั่น สั่นพี่น้องสั่นจักมันสั่นหิวเขาหรือสั่นหิวเหล้าบ่ <laughs> เขาไม่ได้ติดเลย ไม่เคยติดเหล้า ไม่เคยจักเทื่อ ไม่จะเหล้าหรอมันมาติดข่อย <laughs> คอไก่ ศูนย์รวมแคลอรี่ โอ้ พี่น้องเอาแล้วเด้อปะเนี่ยเอาแล้วเอาแล้ว ชีซัด ลูกอีสานขนาดแท้ ต้องปั่นข้าวเหนียวเป็นนะคะ คุยปะเนี่ย คุยไม่ลงไป อืม โอ้เผ็ด ปักฮามึงเผ็ดเผ็ด อ่า คือคนมาใส่เสือเนาะพี่น้อง <laughs> ขั้นสุดท้ายแล้วพี่น้องไม่ไหวขอเพชร อืม โอ้ไม่ไหวแล้วนะคะพี่น้องล่ำล่าแล้วนะคะ ฝากไว้น้ำนะคะ ช่อง Nommind Channel นะคะ ช่วงชมนมมายสายแดกเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้องไม่ฮัดทำ YouTube นะคะ Nommind Channel วันนี้ลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าเด้อ เพชรพี่น้องเพชร